เพื่อนๆคะคำว่าโปรโมทโพสต์หรือว่าคำว่าสร้างโฆษณาเนี้ยค่ะ เราอยากจะเอาออกจากโพสต์ของเราคลิปของเรา มีคนถามมาว่าเอาออกได้ไหมพี่เปิ้ลตอบว่าเอาออกไม่ได้นะคะ เพราะว่า ถือว่าเป็นการตลาดของ Facebook ค่ะ เขาทำมาเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเขาเองด้วยเหมือนกันเนาะสำหรับคนที่อยากจะโปรโมทสินค้าขายของหรือว่าโปรโมทโพสต์เกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ของตัวเองให้ผู้คนเห็นมากขึ้น มีการค้าขายแล้วก็สร้างรายได้ได้ คนที่ขายออนไลน์จะทราบดีนะคะว่า การทำโฆษณาบน Facebook นั้นจะสามารถทำให้เราขายสินค้าได้เยอะขึ้น แล้วก็ เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไปกดโปรโมทโพสต์หรือสร้างโฆษณาในคลิปของตัวเอง จะบอกว่าคลิปนั้นจะสร้างรายได้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าถือว่าเป็นการผลักดันกระจายให้เข้าถึงผู้คน โดยเราจ้าง Facebook นั่นเองนะคะ ก็เป็นอันเข้าใจตรงกันนะคะ ว่าเอาออกจากโพสต์ของเราไม่ได้ค่ะ เขาจะติดเราแบบนี้ตลอดไปเลยค่ะ